สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะ โอ้ ดูครับพี่น้อง ชั้นหินนะครับ นี่ เดี๋ยวเนาะ ไปดูน้ำตกนะ ตอนนี้ก็ใกล้ขึ้น ใกล้ถึงหลังเขาแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำตกพี่น้องนะ นี่ เสียงจากตรงนี้นะฮะ FC ดังไปถึงบ้านผมเลยนะครับ ก็เสียงดังมากเนาะ น้ำตกตรงนี้นะฮะ ว่าผมอยากลงไปถ่ายตรงด้านล่างให้พี่น้องดู แต่มันรกเนาะ นะ นู่น ตกตรงนู้นนี่ ยิ่งสวยนะฮะ เดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้ก็แล้วกัน อ้าว ตรงนี้คือไม้โกะ โอ้ นี่ครับเป็น ไม่รู้ว่าใครมาตัดมาเนาะ ไว้เป็นที่เหยียบขึ้นนะฮะ ฮึบ โอ้ ออกกำลังกายชั้นดีเลยนะฮะ FC เดินขึ้นเขานี่ โอ้ นู่นนะฮะ เจอแล้ว เจอแล้ว นู่น นี่นะฮะ น้ำตก สวยงาม เดี๋ยวไปดูด้านบนกัน พาพี่น้องไปดูตรงนี้เนาะ โอ้ ลุงนินี่ไม่เคยถ่ายตรงนี้ให้ FC ดูเลยนะครับ โอ้ แจ๋วนะครับพี่น้อง เอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ นี่ครับน้อง สวยงามมากนะครับพี่น้อง FC น้ำตกตามธรรมชาตินะครับพี่น้อง โอ้ ได้เล่นน้ำตกครับพี่น้อง วู้ วู้ นี่นะฮะ ตอนคืนเนี่ยเสียงดังมากนะครับพี่น้องนะฮะ โอ้ เห็นแล้วอยากลงไปเล่นครับพี่น้อง FC เย็น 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 โอ้ เย็น เย็น เย็นนะครับพี่น้อง เย็นดี เย็นดี สบาย โอ้โห โอ้ นี่นะครับ คลายร้อนได้นะ FC หลังจากที่เราเดินขึ้นเขามาเนาะ นะครับ ตรงนี้มาอาบมาอะไรก็ได้นะฮะ เนาะ เออ แจ๋วเลย แจ๋วเลย โอ้ เย็นนะฮะ FC ลงนี้ ลงเล่นสิ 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 <laughs> โอ้ ก็จะไหลลงนู่นแหละ FC ตรงด้านล่างก็สวยนะครับพี่น้อง นะ ตรงด้านล่างนี่สวยนะ FC แต่มันก็ลงลึกไปกว่านี้หน่อยเนาะ ตรงด้านล่างเนาะ
ที่มาในหมู่บ้านเนาะ
ใช่ นี่นะ นะ มาตั้งแคมป์เนาะ แคมปิ้งดีเนาะ เออ หาอะไรมาย่างนะทุกท่านเนาะ หมูสเต็กแบบนี้นะฮะ FC <laughs> เออ เอาช้างนะ FC ขึ้นมา เออ สุดยอดนะครับพี่น้อง ใช่นะ นี่ สวยงาม สวยงามนะครับ FC อันนี้น้ำนี่ไหลจน โอ้ ไหลนานนะฮะ ใช่นะ ด้านบนที่เราขึ้นมานั่งนะ ตรงด้านบนนี้นะฮะ FC นะ ตรงนี้นะฮะ ขึ้นมาไม่เคยถ่ายตรงนี้ให้ FC ดูเลยนะครับ นะ อะไรนะ
ไม่อยากเดินเข้ามา
อ๋อ เหรอ ต้องตรงนี้มันต้องสวย
เพราะว่าน้ำมันยังไม่แรง
อันนี้นี่ ด้านบนนี่ไม่มีอ่างอะไรเลยนะฮะ FC มันเป็นน้ำออกบ่อเนาะ นะครับ ใช่ มันเป็นน้ำออกบ่อนะ FC นะครับ นี่แหละธรรมชาติบ้านเรานะฮะ FC นะ ธรรมชาติบ้านผม ไม่ต้องเสริมแต่งนะฮะทุกท่าน แบบบ้านๆนะฮะ FC แบบเดิมๆนะครับ สวรรค์เพิ่นสร้างให้มาแบบนี้นะครับพี่น้อง ไม่ต้องไปเติมแต่งมันนะครับ FC มันก็สวยแบบธรรมชาติเนาะทุกท่านเนาะ โอ้ย น่าเล่นมากเลยนะ FC ไป เราก็เดิน โอ้ย น้องไอเดียมานี่ ได้มา อ๋อ กินอะไรลูก เอ้า ขึ้นทางไหนเหรอลุงนี่
ขึ้นตรงนี้แหละ
ฮะ
ขึ้นตรงนี้แหละ
ตรงนี้ป่ะ คือตรงนี้เนาะ โอ้ เพราะมันได้อ้อมเนาะทุกท่านเนาะ ฮึบ ฮึบ
ก็ลงมาด้วยนะครับ
โอ้ น้องไอเดียมาด้วยเนี่ย เล่นน้ำตรงนี้แล้วนี่ นะฮะ เอา ด้านบนนี่ก็อีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ ด้านล่างลงไปนี่เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่อ่ะ นี่ ชั้นนี้นะฮะ สามารถ อันนี้เป็นอ่างกุชชี่นะ FC นะ นี่ อ่างกุชชี่นะฮะทุกท่านเนาะ นี่ ตรงนี้อาบน้ำได้เลยนะฮะ เป็นกำแพงด้วยนะ FC เนาะ แก้ผ้าอาบน้ำได้เลยนะทุกท่าน ไม่มีใครเห็นนะฮะ ใช่ไหมพี่น้อง นู่น น้ำไหลลงมาจากด้านบนนะทุกท่าน นี่ อาบตรงนี้สบาย เออ ตรงนี้น้องไอเดียอยากมาอาบตรงนี้เนาะ นี่ครับผม อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ